จังหวัดพิษณุโลกค่ะวัดเจดีย์ยอดทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะจัดเทศมหาชาติค่ะเวสสันดรชาดกค่ะสืบสานพุทธศาสนาค่ะและวัฒนธรรมประเพณีโบราณ ที่วัดเจดีย์ยอดทองอำเภอเมืองพิษณุโลกพระปัญญาพิพระปัญญาพิมลมุนีค่ะเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ยอดทองประประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประธานฝ่ายสงฆ์ในกิจกรรมการส่งเสริมเผยแพร่พระพุทธศาสนาเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะในวันนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านรณชัยจิตวิเศษท่านก็ไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้จิตใจของคนที่ไม่ว่าจะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือคนที่มีจิตใจย่ำแย่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ธรรมะช่วยได้ในเรื่องของการ ดูแลสภาพจิตใจนะคะ
ค่ะ
โดยในการนี้ได้มีการนิมนต์พระครูปลัดราชันวัดกวางทองอำเภอบางระกำเทศทำนองแหล่ในกันที่แปดกันกุมารเนื้อหากล่าวถึงชูชกเดินทางมาขอพระชาลีพระกันหาถึงอาสมของพระเวสสันดรเมื่อนางมัทรีเข้าป่าหาผลไม้แล้วชูชกจึงเข้าเฝ้าทูลขอพระชาลีและกันหาก็ทรงประทานให้สองกุมารได้ยินก็ตกใจกลัววิ่งไปซ่อนอยู่ ที่ในสระบัวนะคะพระเวสสันดรก็ได้ร้องขอให้ทั้งสองพระองค์นั้นออกมาแล้วก็ให้ชูชกนำทั้งสองพระองค์นั้นไปด้วยเลยค่ะ
ค่ะปัจจุบันการเทศมหาชาตินะคะทรงเครื่องถือว่าหาดูได้ยากและในการเทศมหาชาติครั้งนี้ค่ะจะมีพระนักเทศนะคะที่มีความรู้ในเรื่องของชาติชาติชาติมหาเทศค่ะให้ความรู้สอดแทรกกับหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาค่ะสลับกับการเล่นละครของลิเกคณะชื่อดังค่ะเป็นการสร้างสีสันในการฟังผู้ในการฟังเทศนะคะได้เห็นภาพถึงเรื่องราวของมหาเวสสันดรชาดกเนี่ยได้มากขึ้นค่ะและสืบสานพุทธศาสนาค่ะและวัฒนธรรมนะคะประเพณีโบราณต่อไปค่ะ
เมื่อก่อนนี้นี่ดิฉันได้มีโอกาสได้ไปที่วัดกับคุณยายนะคะ
ค่ะ
การทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่งก็จะมีการเทศมหาชาติเนี่ยเกิดขึ้นนะคะแล้วแต่ละกันเนี่ยก็จะแฝงไปด้วยคติธรรมสอนใจให้พวกเราชาวพุทธนั้นได้ดำเนินตามรอยของพระพุทธศาสนานะคะก็ยังไงนะคะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้ถ้าไม่มีอะไรทำอยู่บ้านแล้วแบบว่ารู้สึกว่าว่าวุ่นใจกังวลใจนะคะเปิดฟังเทศฟังธรรมเนี่ยช่วยได้เลยนะคะเพื่อช่วยลดความวิตกกังวลแล้วก็ทำให้สภาพจิตใจของเรานั้นดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ